อันนี้เป็นตัวอย่างในการปลดล็อก FMI off Open Menu แบบ โดยใช้ UNLOCKTOOL นะครับ อันดับแรกเนี่ยมือถือของเราเนี่ยจะต้องมีรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ก็อันนี้ถ้าใครยังไม่ตั้งก็ตั้ง ก่อนได้เลยนะครับ หลังจากที่ตั้งรหัสล็อกหน้าจอเสร็จแล้วเนี่ยก็เสียบสายเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ให้เรา ทำการอนุมัตินะครับ กดเชื่อถือที่มือถือด้วยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเอา อี เอ็ม ไอ มาตรวจสอบกับเว็บไซต์ก่อนนะครับ ว่า iCloud ติดล็อกอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น iPhone แปด หกสิบสี่ กิกะไบต์ สีทอง สหรัฐนะครับ แล้วก็ไฟล์ iPhone เป็น on ที่หน้าจอจะเห็นว่าผมปลดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งหลุดทั้งแผงเลยนะครับ ก็ สำหรับ iCloud ทุนจีนหรือว่าทุนเทา หรือว่าทุนผิดกฎหมายก็จะ โดนไปด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วก็จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักก็คือเน้นไปที่ ลูกค้าหรือคนที่ลืมรหัสครับ อ่ะเมื่อกี้การตั้งค่า Safari นะครับ ใครดูไม่ทันกดย้อนไปดูนะครับ ตั้งค่า Safari จะต้องเปิด ตัว ตรวจสอบเว็บไซต์ด้วยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ icloud dot com ครับ เข้าหน้านี้รอเอาไว้ นะ ไปที่โปรแกรม UNLOCKTOol นะ เลือก Extract Data นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ ส่งคำสั่งพิเศษเข้าไปในเครื่อง แล้วกดลงชื่อเข้าใช้ครับ ตัวหน้า Safari เนี่ยจะต้องเด้งถามที่เป็นรหัสผ่านล็อกหน้าจอเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเด้งรหัสผ่าน iCloud อันนี้ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขในการปลดล็อกแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเด้งเสร็จแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยยังไม่ได้ตั้งค่า iCloud นะครับ ก็อาจจะ error นะครับ เราก็ลองกดดูก่อนก็ได้ แต่ว่าในขั้นตอนเนี่ยเขา pop up เด้งมาให้เราปิด Wi-Fi ใช่ไหมครับ เราก็ปิด Wi-Fi แต่อย่างในคลิปเนี่ยยังไม่มีการตั้งค่า iCloud เห็นไหม ข้อกำหนดเงื่อนไขของ iCloud เนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ติ๊กถูกผ่านไปเลยนะครับ ต้องมากดยอมรับก่อน ไม่งั้นโทเค็นมันจะขึ้นว่า Error แบบนี้ หลังจากที่เราเข้าหน้า iCloud แบบที่ แสดงรายละเอียดแบบนี้ ถึงจะทำงานได้ ให้เรา sign out ออกก่อนกัน แล้วก็ทำการ ถอดสายเสียบใหม่ครับ แล้วก็ไปยังที่เว็บไซต์ icloud dot com อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ทำการ กด Extract Data ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
From small beginnings, dreams take flight. We chase
อ่ะกดเชื่อถืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไป
This isn't just a game, it's destiny's call. Standing tall, we give
พอโปรแกรมส่งคำสั่งไปยังเครื่องแล้ว ก็ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้เสร็จ โปรแกรมจะเด้งให้เราทำการปิด Wi-Fi แล้วก็ถึงจะปิด Wi-Fi นะครับ โอเค โปรแกรมเด้งแล้วก็ทำการปิด Wi-Fi ได้เลย จะต้องได้หน้าที่เป็นรายละเอียด iCloud แบบนี้นะครับ ตัวโทเค็นถึงจะทำงานได้ถูกต้อง
We are the champions.
อ่าตอนนี้เป็น off success แล้วให้เราทำการกลับไปเช็คในเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัว Find My Phone นั้น off จริงๆหรือเปล่า ตอนนี้ขึ้นเป็น off แล้วนะครับ พอ off เนี่ยให้เราทำการล้างเครื่องครับ ผมจะใช้ UNLOCKTOOL นะครับทำการล้างเครื่อง หรือใครจะ flash ROM ก็ได้ อย่างในของผมเนี่ยผมทำการ flash ROM ไปเลยนะครับ เพื่อให้มันเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุด ใครจะกดล้างเครื่องอย่างเดียวก็ได้นะครับ หลังจากที่ล้างเครื่องเสร็จแล้ว หรือ flash ROM เสร็จแล้วนะครับ ก็ตั้งค่าเครื่องได้เลย ในตอนตั้งค่าเนี่ยมันจะยังฟ้อง iCloud เดิมอยู่ใช่ไหม ให้เราทำการต่อ Wi-Fi ครับ เดี๋ยวมันจะผ่านไปเอง พอผ่านไปแล้วไปถึงหน้าหลักได้ แค่นี้ก็จบครับ สำหรับวิธีการแก้ไขป้องกันการเอาไปปลดล็อกอย่างผิดกฎหมายนะครับ ก็ให้เปลี่ยนรหัสผ่าน iCloud บ่อยๆครับ
We stumble, fall, but rise again.